ตาต้าเตรียมจะไปเดินเล่นแล้วครับ ตาต้าเตรียมจะไปเดินเล่นแล้วใช่ไหมคะน้องไปเดินเล่นกันจ้ะ เย้จับต้าถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วค่ะ กลับมาถึงบ้านแล้วนะ หลังจากพาคุณตาไปเดินเที่ยว หลังจากพาคุณตาไปเดินเที่ยวจับต้าเป็นยังไงมั่งคะ ชอบไหมพาคุณตาไปเดินเที่ยว